สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
และแน่นอนว่าเราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Rainbow Pop It Obby ฟู
<laughs> โอ้โหดูดิสีสันสวยงามมากๆเป็นแบบสีรุ้งใช่ไหมพี่เอก
ใช่มัน rainbow ไง
โอ้โหเนี่ยอะไรอะ
รู
โอ้โหรูอะไรอะเฮ้ย
ไม่รู้ขอให้ลงไปใช่ไหม
เพื่อนหล่นลงไปแล้วอะ
ลงกันยัง
โอ้โหสุดยอดมากเลย
พี่เอกว่ามันต้องมีอะไรในรูอะ
มัน มันสูงมากแน่ๆเลยอะเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดลงไปแล้วนะ
มองไม่เห็นน่ะ
พร้อมยังอะ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามฟูโอ้
สาม
โอ้ตาลายอ้าวตายเหรอ
โอ้ สูงมาก
เฮ้ย
โอ้โหพี่ฝนทำไมมันสูงขนาดนี้ล่ะ
โอ
ฉันก็ไม่รู้เห้มือนกันนะจอร์จแต่ดูเหมือนว่าเราลงมาที่ไหนก็ไม่รู้อะ
เป็นทางที่เราจะต้องออกไปให้ได้นี่ไง
โอ้ my god เอาล่ะตอนนี้เราจะต้องหาทางออกจากหลุมเรนโบว์ ฮึบ
ฮึบฮึบมาแล้วมาแล้วครับปอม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 ่
ชึบ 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 นี
นี่พี่ฝนไปไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ทำไมวันนี้พี่ฝนช้าล่ะ
<laughs> อ้าวเพียกมาก่อนเหรอ
โอ้ยพี่เอกลงมาแล้วพี่เอกก็กระโดดมานี่แล้วเนี่ย
นำแล้วเหรอโหวันนี้เร็วมากเลยอะ
จิ้ว ฮึบฟึบ
เฮ้ยอะไรอะโอ้โห
ฟึบ
มันหลอกตาเรานะเนี่ย
ฟึบ นี่พี่เอกโดดทีสองอันเลยฟึบฟึบ
ปึ๊บนี่โอ้โหเพื่อนบังเพื่อ่นบัง
นี นี่ถึง
ตอนนี้เราจะต้องหาทางออกจากหลุมเรนโบว์
ถึงแท่น pop it ที่มันเป็นแบบแบนๆแล้วอ่ะ
เป็นแบบกดปุ่มกดสุดยอดโอ้โหดูดิ
โอ้ตัวแตก
กระโดดแบบมองไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไงเนี่ย
เพื่อนเยอะมากเลยอะเอ้าเฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อะ
เอ้ย ทำไมตาย
เออทำไมเราตายอะ
<laughs> นั่นน่ะดิ
เมื่อกี้พี่ฝนกระโดดผ่านไปแล้วไม่ใช่หรอ
น่าจะไปชนอะไรหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้พี่ฝนกระโดดผ่านไปแล้วทุกคน
รีบมากไงแล้วได้
นี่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 
save ยัง
save แล้ว save แล้วไปแล้ว
นี่พี่เอกมาแล้ว เฮ้ย
ไปแล้วนี
ฟับฟับ
่ไปแล้ว
ฟับนี
ฟับ่ฟับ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 
โอ้
นี
ยเฮ้ย่โอ้ยหล่นโอ้โห
ไปแล้ว นำตอนนี้เรานำแล้วจอร์ด
หล่นเฉยเลยอ่ะ
ฮึบชึบ ฮึบ
โอ้ทำไม น้องๆกระโดดกันเก่งเกินไปเปล่าเนี่ย
นี่ นี่นี่มาแล้วอันนี้อะไรเนี่ยโหมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
พี่ฝนไปถึงไหนเนี่ย
มาแล้วมาไกลแล้ว
จริงว่าพี่เอกกำลังตามไปอย่างรวดเร็วนี่ ด้วย skill นินจาจุกของพี่เอก
เรามาเล่นแบบนี้บ่อย ไม่ได้แล้วเราจะต้องนำวันนี้เราจะต้องชนะโอ้ยโอ้โห
จริงเหรอ เอ๊ะ <laughs> โดดเกิน
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะไอที่แอบมาเล่นตอนเย็นๆบ่ายๆเงี้ยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ my god
โอ้ช่วงนี้พี่เอกไม่ค่อยว่างตอบนะต้องขอโทษทีนะทุกคนนะ
โอ้ ย หล่นน่ะโอ้ทำไงเนี่ย
เอา โอเคไปนะ
เอาผ่านเฉย เมื่อกี้เราแบบ
นี่
กระโดดไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วพี่เอกเข้าโค้งแล้ว
แต่แบบหล่นน่ะ
เข้าโค้งมั่นใจใช้มิชลิน
บีน้ำน้ำน้ำตรงโค้งนี่แหละ
ฮึบมับเฮ้ยอ้าวทำไมตาย
เฮ้ยอะไรอะ
What
โอ้โหเฮ้ยทำไมตายอ่ะ
อะไรอ่ะต้องโดดโดดเป็นสีขาว
อ๋อต้องโดดแบบ สีขาวนี่นี่นี
อ๋อนี่นี่นี่อันนี้คืออะไรนี่โอเทโลเหรอ
่ มาแล้วเออน่าจะเป็นแบบเกมกระดานอะ
หน้าตาเหมือนแบบยาพารา
กระโดดไปทางไหนเนี่ยโอ้ยกระโดดทางไหนเนี่ยโอ้ my god
ไม่รู้ดิ เอ้าอ๋อต้องกระโดดบนอันสีขาวโห
จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่ค่อยตายหรอกนะแต่แบบไปโดนไงโดนปุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ผิดแสดงว่าสีขาวนี่คือตายเหรอ
มาแล้วไปแล้วไปแล้วนำนำตอนนี้เราต้องนำ
โอ้โหมืดตึ๊ดตื้อเลย
ฮึบเย้
โอเคเอ้ยทำไมพี่เอกกระเด้งกลับมาข้างหลัง
เราต้องนำแล้วทุกคน ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง อุ้ยเกือบหล่น
โอ้ยมาโดดกลางไวจังเลย
เฮ้ยโอ้
อย่านะอย่านะอย่านะพี่เอกตามมาแล้วพี่เอกตามมาแล้ว
ยโอ้โหเซ็งเลยอ่ะ
พี่เอกตามมาแล้ว
โอ้ ยโดนปุ่มแดง
เย่เอ้ยอ้าวพี่ฝนมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมไรฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไงอะ
อะไรเนี่ยไปดีกว่าเราวิ่ง
ทำไมพี่ฝนมาเร็วแท้
เราไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยอย่างนี้มองไม่เห็นอ่ะ
เอามันวิ่งเฉยๆก็ได้นี่
เออมันวิ่งเฉยๆอ่ะดูดิ
เออเฮ้ยโอ้โหมีคนมาก่อนพี่เอกด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกอย่าอย่าอย่า อย่าเฮ้ยทำไมแบบนำไปแล้วอ่ะ
ฮะไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยไม่มีคนบังงี้ค่อยกระโดดง่ายหน่อย
อย่าอย่า
เฮ้ยอึ๊บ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 
เฮ้ยโอ้โหตัวซ้อนกันอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อึ๊บ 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 เย่ เฮ้ยพี่เอกขอนำไปเลยแล้วกันนะ
ไม่มีทางหรอกพี่เอกเดี๋ยวก็ไปกระโดดแบบตกข้างหน้า
<laughs> จริงๆแล้วมันเอามันตกเหรอโอ้โห
นี่ไงเห็นไหมอะไรเนี่ยอันไหนเนี่ยอันนี้เหรอ
โอ้โหตก
โอ้ยตกอ่ะ เอาใหม่
เอาแล้ว
อันนี้เหรอโอเคเพื่อนนำไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งได้เลยนี่นะปะโถ <laughs> จะกระโดดทำไมเนี่ย
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้อันนี้วิ่งได้วิ่งได้
เฮ้ยตอนนี้พี่เอกขึ้นนำแล้วพี่เอกขึ้นนำแล้ว
ต้องรีบต้องรีบ
พี่เอกมาวินมาวิน
อันนี้ต้องรีบโอ้โหเหมือนมันมันหลอกเรานะทุกคน
ใช่มันหลอก
บางด่างมันหลอกเราอะจริงๆแล้วแบบวิ่งได้อะ
เออ เราก็แบบตกใจไงรีบกระโดด ด้วยความเคยชิน
ด้วยความเคยชินว่าจะต้องแบบกระโดดไปเร็วๆอะไรอย่างงี้ไง
โอ้ว้าว
อันนี้เป็นสามเหลี่ยมสีสันโหเรนโบว์สวยมากอยู่ข้างหน้าหรอ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้พี่เอกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวพี่เอกจะต้องตกลงไปแน่นอน
โอ้ยไม่มีทางหรอก สีแดงสีฟ้าสีแดงนี่
เดี๋ยวพี่เอกต้องตก
<laughs> นะ
เดี๋ยวพี่เอกต้องตกเชื่อได้พี่เอกต้องตกข้างหน้านี่แหละ
โอเค ไปทางไหนอะ
พี่เอกต้องตกข้างหน้านี่
ทำไมพี่เอกต้องตกข้างหน้า
เดี๋ยวก็ต้องตกไง แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็ตก
จริงอะ
จริง
ไม่ตกหรอก
โอ้โหพี่ฝนดูวันนี้พี่เอกแบบมือโปรมากเลยอ่ะทุกคน
ใช่โห
ทำไมโปรขนาดนี้อ่ะโหนำไปแล้วอ่ะ
วันนี้เครียดวันนี้เครียดไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย
ดูดิ นำไปแล้ว
นะ จะบอกว่า
ขี้โม้ไม่ได้เล่นเกมอะไรขี้โม้
ไม่ได้เล่นเลย
ขี้โม้สุดๆขี้โม้มาก
เนี่ยเพิ่งเข้า Roblox เนี่ย จริง
โอ้โหนำไปแล้วอ่ะตอนนี้กระโดดไปบนแท่น
เฮ้ย
pop it อยู่
พี่เอกอยากจะบอกว่าตอนที่พี่เอกแบบ
ฮึบ เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
นั่งทำการอบรมอยู่ โอ้โห เหนื่อยสุดๆอะ
ทำไมทำไมวิ่งกันไปเร็วจังเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแบบเร็วมากเลยอะ
ฮะ
มันวิ่งไปได้เลยเหรอไม่ตกเหรอ
บางอัน โอเคปะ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 
ไม่ตายเหรอ เราไปโดนอันสีฟ้าเซ็งเลยอะ
เฮ้ยเย้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ถึงแล้วอะโอ้อะไรเนี่ย้
โอ
โอ้มัวแต่พูดมาก
อ้าว อ้าว กลับมาโผล่ที่นี่
เอ้ยโอ้ ย โถ่เอ้ยอุตส่าห์จะแบบรีบโอ้อันนี้ก็บังอีก วันนี้แบบช้าเลยอ่ะดูดิ
<laughs> ยังไงเนี่ย
แล้วมันบังพี่ฝนน่ะดูดิ
พี่ฝนจะซื้อของเหรอ
ไม่ซื้อดิแต่แบบบังอะโหเซ็งเลยอะโห
โอ้พี่เอกเหยียบ dropper
มาถึงแบบช้ามากเลยอะไปอยู่ตรงไหนแล้วอะ
เหยียบ dropper สีชมพูอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้เราสามารถแปลงร่างได้เปล่าอะเดี๋ยวพี่ฝนขอแปลงร่างเป็นอันนี้ดีกว่านี่
ไม่รู้เหมือนกัน
กัปตันอเมริกา <laughs> เป็นแบทแมนได้เปล่าโหได้แค่รอบเดียว
อ้าวแล้วพี่เอก พี่เอกไม่ได้ไง พี่เอก
ได้แค่รอบเดียวพี่เอก
พี่เอกเหยียบ dropper แล้วพี่เอกก็หลุดมาแล้วอะ
นี่พี่ฝนเป็นกัปตันอเมริกาอ๋อเราสามารถข้ามไปในด่านต่อไปได้อีกโอ้อันนี้มี pop it rainbow เยอะมาก
อืม
พี่เอกมีแบบเยอะจริงๆกลับไม่ได้แล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้แบบน่าเล่นมากเลยอะ
แล้วพี่เอกกลับได้ไหม กลับไม่ได้แล้วอะ กลับไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
จริงๆ ใช่เราก็อยากจะเข้าไปนะแต่แบบว่าเกมพวกนี้แบบก็น่าเล่นมากๆเลยอันเนี้ย
เอา
เขาไม่มีชื่อด่านให้เราอะเอ้ยอันนี้น่าเล่น Escape the Pool Obby เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่นกันต่อดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนไปหานะ
จริงเปล่า
จริงแป๊บนึงมาแล้วนี่
ไหนอะ
<laughs> กัปตันอเมริกา
ไหนกัปตัน
นี่ไง นี่ แท้ไหมเล่านี่สุดยอดมากเลยโอเคด่านนี้เป็นแบบด่าน
อ๋อ เนี่ยเหรอ
rainbow ที่แบบน่ารักน่ารักน่าเล่นมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
อืม แล้วก็พี่เอกนะจ๊ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้พี่ฝนจะไปกระโดดลงรู rainbow ก่อนจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคน
บ๊ายบายจ้าทุกคน
บ๊ายบา ยอาจู
แอะ
เฮ้ยดูดิเรากลายเป็นตัวเองใหม่อีกแล้วอะ
อ๋อเราสามารถมาเอาขอ้งได้เลยไง
โอ
เราชนะแล้วใช่ไหม
ใช่สุดยอดบายจ้า
บายจ้า เฮ้ย สไปเดอร์แมน
นี่นี่อันนี้น่าเล่นเนี่ยอันเนี้ยสีลุ้งอะ rainbow อะ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ย warp ไปได้เปล่าโอ้ warp มาได้ warp มาได้เฉยว้าวเฮ้ยเป็นแบบ obby rainbow
ไม่เห็นเข้าได้เลย
นี่ไงมาแล้วมีกล่องสมบัติด้วยทุกคน
โอ้ มันเป็นคนละด้านแล้วพี่ฝน
เออเดี๋ยวไปเล่นใหม่คราวหน้ากันแล้วกัน
โอ้ย ดูข้างหลังนู่น
เออมีโทรศัพท์ด้วยบายจ้า
มีโทรศัพท์ด้วยบายจ้า